ผมล้อเล่นน่ะจริงๆแล้วคุณ
เออวินคะ เขาเป็นผู้จัดการของฉันเองค่ะ แฟนของฉันเป็นคนขี้หึงมาก บางทีฉันก็ชอบที่เขาหึงฉันออกหน้าออกตา
นี่ แยมจะไปไหนวันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ โหแต่งตัวสวยจัง ทาลิปซะปากแดงเชียว
พอดีวันนี้ผู้จัดการพาพนักงานที่ออฟฟิศไปกินเลี้ยงที่บ้านนะคะ
ผู้จัดการอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ผู้จัดการคนนี้ใจะดีใจดี หน้าตาก็ดีทำอาหารก็เก่ง วันนี้พวกเราจะได้ไปกินฝีมือผู้จัดการด้วยนะคะ ผู้ชายอะไร perfect perfect
ถ้าเขาดีขนาดนั้น แยมก็ไปคบกับเขาเลยสิ
วินพูดว่าอะไรนะ พูดแบบนี้กับแยมได้ยังไง
วินพูดไม่ได้เหรอ ที่ตอนแยมอยู่กับวินแยมไม่เห็นแต่งตัวสวยๆอย่างนี้บ้างเลย นี่ อย่าบอกนะว่าแยมแอบมีใจให้ผู้จัดการคนใหม่ของแยมนั่นแล้วอะ
วิน วินมีเหตุผลหน่อยสิ
ผมไม่สนอะไรทั้งนั้น วันนี้ห้ามแยมออกไปไหนเด็ดขาด
วินจะมาห้ามแยมแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าแยมออกไป แยมห้ามกลับมาที่นี่อีก
ได้ ไม่กลับก็ได้ ไร้เหตุผลชะมัดเลย แต่บางครั้งเขาก็หึงฉันมากเกินไป จนลืมใช้เหตุผล พี่หลินนี่ ค่ะพี่หลิน
ฮัลโหลแยม
พี่หลินมีอะไรหรือเปล่าคะ
แยมกับวินทะเลาะกันเหรอ
เอ่อทำไมเหรอคะ
ก็วินไม่มาทำงานสองวันแล้ว ไม่มีใครติดต่อวินได้เลย แยมช่วยไปดูวินหน่อยสิ ไม่รู้ว่าวินเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เออได้ค่ะได้ค่ะ วิ หึงอะไรเนี่ย
แยม แยมกลับมาแล้วเหรอ
นี่วินทำอะไรของวินเนี่ย บ้านเหม็นไปหมดเลย
วินจะทำอะไรมันก็เรื่องของวิน แยมก็ไปหาผู้จัดการของแยมนู่นไป
วินอย่าประชดแยมอย่างนี้นะ วินกล้าไล่ แยมก็กล้าไป
เออเดี๋ยวก็สิแยม คือ วินบอกแยมก็ได้ วิน กำลังฝึกทำกับข้าวอยู่ครับ
วินเนี่ยนะทำกับข้าว
ก็ แยมบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าผู้จัดการหน้าตาดีทำกับข้าวก็เก่ง ก็แค่ทำกับข้าวใครๆก็ทำเป็น ส่วนเรื่องหน้าตาวินว่าวินหล่อกว่าเยอะ
วินก็เลย ฝึกทำกับข้าวเองอะนะ
วินอยากทำกับข้าวเป็นนี่ แยมจะได้ไม่ต้องกินกับข้าวฝีมือคนอื่นไง
วิน วินดูนี่นะ คนเนี้ยชื่อพิงค์เป็นแฟนของผู้จัดการ แล้วก็พวกเขากำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้แหละ
แล้วทำไมไม่บอกวินว่าเขามีแฟนแล้ว
เอ้า ก็แยมยังไม่ทันได้บอกวิน วินก็เข้าใจผิดไปเอง
วิน ขอโทษนะแยม
จะว่าไป เวลาวินหึงนี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
หวานชื่อจริงๆเลยนี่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 
โอ้ย โอ้ยนี่แยมแกล้งวินเหรอยังแกล้งคืนเนาะหืมหืมเอ้ย